เพื่อนกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาขุด ดิน ขุดปุ๋ยไปใส่ตรงนู้นเนาะ ดู รดน้ำเมื่อเช้าแห้งหมดแล้ว <laughs> อากาศมันร้อนมันแห้งเร็วเนาะ <laughs> โอ้ยร้อนเกิน รอก่อน นั่งเล่นในร่ม อู้ ไว้เราทำตอนเย็นๆดีกว่า ไปหาเก็บผลไม้มากินดีกว่า เอองานเราเอง ทำตอนไหนก็ได้เนาะเพื่อนๆรดน้ำทิ้งไว้เลี้ยงไก่ ไหนล่ะไก่อยู่ไหน ว่าจะขุดปุ๋ยโอ้มันร้อนเกิน เนี่ยไปหาเก็บ ไอ้นั่นมากินดีกว่าไอ้ ไอ้แอปเปิลเนาะ ยายจะขุดเอาตรงนี้เลยให้มันลึกๆเลย ปีหน้าเราจะได้เอามาทิ้งให้มันได้เยอะๆนั่นตรงนั้นยายก็ขุดนะนะ เนาะ เดี๋ยวนะคะยายจะตักใส่ ต้นไอเนี้ยหอมญี่ปุ่น ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย พรุ่งนี้เก็บ ผักบุ้งไปกิน เจียวฮ้อนอีก ดู นกกิน เสร็จแล้วผึ้งก็มาเจาะ ไม่ได้กินแล้วแอปเปิลยายปีนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า มาไหนๆก็เปิดน้ำไว้แล้วเดี๋ยวยายจะรดเอ่อมะเขือเทศหน่อยนึง นะ เปิดมาไม่ถึงทางนี้ เดี๋ยวรองน้ำไว้ให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวจะรด มะเขือเทศ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถอนหญ้าต่อ ดูดิว่านั่นถอนเองนี่ตรงมะเขือเทศ หญ้าเต็มอีกละ <laughs> ถั่วก็จะได้เก็บแล้วเดี๋ยวจะเก็บถั่วด้วยวันนี้ ทำนู่นนิดนี่หน่อยก็เดี๋ยวก็เย็นละ จะถอนหญ้าตรงนี้หน่อย กะเพราเริ่มมาแล้วนี่ วันนั้นตัวทากกิน แม่ตัวทากชอบกินกะเพรา เดี๋ยวถอนหญ้าตรงนี้หน่อยนึง เมื่อกี้ข้างบ้านโทรมา ให้ยายเขาจะ เออ เขาเดินไม่ได้ไอ ขาเป็นแผล ให้ยายเอาไข่ไปให้ แล้วยายขอถอน หญ้าก่อน ถามว่ากินตอนไหนก็บอกกินพรุ่งนี้ แล้วค่อยเอาไปให้ เสร็จแล้ว ไปทีนี้ไปเก็บถั่วกัน นะยายเขาเก็บถั่วก่อนเด้อ ห้าโมงครึ่งแล้วนี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนี่ ยังไม่ได้ดองเลยเดี๋ยววันหลังค่อยดอง วันนี้ไปถนอมอาหารก่อนไปถึงก็ ล้างล้างล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้มแล้วก็แช่แข็ง เนาะไม่ยายเขาเก็บก่อนนะ นี่นะคะ อ่อนๆ หวานอร่อย น่าเสียดาย ยายไม่กล้ากินเขาบอกว่ามีพิษเนาะถั่วฝรั่ง ตำแล้วมันเหม็นเขียวยังไงไม่รู้อืม ยายเลยไม่ตำแต่ว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก ผัดอะไรเงี้ยหวานอร่อยมากเลย ไปไปเก็บกะหล่ำหน่อย กะหล่ำก็ กลัวมันเน่า ไปเก็บก่อน โอ้ มาเจอแตงตรงนี้ เกือบจะแก่ทิ้งแล้วนี่ เก็บไป นี่อีกลูกหนึ่ง ทำอะไรกิน ทำน้ำพริกนะ นี่ไงเพื่อนๆใช่มันเน่าหมดแล้วมั้ง โอ้ย นึกว่ามันไปไหนมาไหนหมดแล้วมันยังอยู่อีกนี่ อีกดำๆนี่ อันนี้ยังดีอยู่เอาอันนี้ สองอันนี้ ดูดิ อันนี้เอาไว้ก่อน ยายตัดเอาไปหมดนี่แหละจะเอาไปให้ ใบมันเอาไปให้ไก่กิน โอ้ยร้อน สับไก่ไปโดนคอไก่สวยเลย กินไป ไม่ใช่เน่าหมดแล้วบ่นี่ แล้วเก็บไข่ด้วยวันนี้ เอาแลกกัน เราจะเอาไข่ไปขาย อยากกินขนมจีนน้ำยาเด้ กะหล่ำนี่ยายชอบชอบกะหล่ำหัวใจ มันจะอร่อยกว่ากะหล่ำปีนะ กะหล่ำปีมันแข็ง แต่กะหล่ำนี้มันกรอบ ผัดน้ำปลา เว้ย <laughs> อยากหลายเมนูแท้ อยากหลายเมนูแท้ ตัดพรุ่งนี้จะกินหมู เฮ้ย พรุ่งนี้ฝนอย่าตกเด้อ จะมากินเจียวฮ้อนใน มากินเจียวฮ้อนในบ้าน ไอในสวน นี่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 ไอ้ดำดำนี่กินเข้าไป สวยนะ กรอบ เหมือนกะหล่ำบ้านเรานะซื้อแบบว่าไม่แน่นนะแน่นไม่อร่อยนะ แบบกรวงกรวงนะ แน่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 จะไปจิกอะไรฟักทองเอ้ย นี่ ของให้กินเยอะแยะ โอ้ โอ้ตัดไปครึ่งหนึ่งเลย อย่าไปจิกอันสวยๆนะ นี่กินอันนี้ สวยเอากิน ไว้ทำกับข้าวให้พี่หมื่นพรุ่งนี้ด้วยเลย ไม่สวยก็ช่างปลอดสารเนาะเพื่อนๆเนาะเออ ไม่สวยก็ช่างปลอดสาร อะไรอันนี้ อันนี้ทำไมน้อยๆแท้ โอ้ยังไม่มีหัวเลยเสียดายเด้ เสียดายเสียดายปีหน้าจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าเนาะ มี เอฟ ซี บอกว่าถ้าอันนี้ลงแล้วกำจัดยากนี่ ทำอะไรก็ไม่หาย เพื่อนยาย ไปทำงานในสวนผัก เขาเล่าให้ฟัง เจ้าของสวนไถทิ้งเลย เออ มันมาลง มันมาลงเขาไถทิ้งเลยอ่ะเพื่อนๆ ตำแตงก็อยาก โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ผัดหมูสามชั้น น้ำปลา โอ้ย เอาไม่กินเหรอเนี่ย ไม่กินจะเอาไปให้กระต่ายกินเด้อ ถ้าไม่กินนะ เข้าบ้านได้แล้วนี่ พ่อวันนี้ ดูก่อนยายจะมาอีกหรือเปล่าตอนเย็น ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเดี๋ยวไป ทำกับข้าว ทำกับข้าวก่อนแล้วก็ เอาไข่ไปให้ข้างบ้านก่อน <laughs> เขาเดินมาไม่ได้ขาเป็นแผลให้ยายเอาไปให้ ถามว่าจะกินตอนไหนก็กินพรุ่งนี้ก็เออเดี๋ยวยายว่างยายจะเอาไปให้ เอาจิกไปเข้าบ้านไปพ่อเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้าน ไปเก็บไข่ด้วย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องบ่ไก่ ฮะ พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอฮะ ไป เข้าบ้านไปเก็บไข่ด้วย มา มาเร็ว มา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 เร็ว เร็ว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  เก็บไข่แล้ว มาเร็ว เปิดคลิปทิ้งไว้โอ้ยเนาะอ่ะเพื่อนๆยายขอเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวตอนเย็นก็ออกมาอีกอยู่ดีมาเอาอาหารเข้า บ้าน อันนี้ยายจะเอาไข่ไปให้ข้างบ้าน เดี๋ยวจะจะไปเด็ดถั่ว ไปตัดแล้วก็หั่นแล้วก็ต้ม เนาะ